สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคมหรือสวส.จัดการประชุมสมัชชาวิสาหกิจเพื่อสังคม ประจำปี 2568 ภายใต้ชื่อ Social Enterprise Ecosystem Forum 2025 โดยมีหน่วยงานภาครัฐ เอกชน เครือข่ายผู้ประกอบการวิสาหกิจเพื่อสังคม และประชาสังคมเข้าร่วมอย่างคับคั่ง เพื่อระดมความคิดเห็นและขับเคลื่อนแนวทางพัฒนาวิสาหกิจเพื่อสังคม ให้เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Driving Sustainable Impact Together ร่วมขับเคลื่อนวิสาหกิจเพื่อสังคมอย่างสร้างสรรค์ เพื่อสร้างผลลัพธ์ทางสังคม สู่ความยั่งยืนไปด้วยกัน พร้อมกิจกรรมบรรยายพิเศษ เสวนาและนิทรรศการจากผู้ประกอบการกว่า 40 หน่วยงาน ที่ร่วมถ่ายทอดแนวคิด นวัตกรรม และการสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสังคม ในการประชุมครั้งนี้ยังเป็นเวทีสำคัญในการต่อยอดเครือข่ายระหว่างผู้ประกอบการ SE กับภาคธุรกิจ องค์กรท้องถิ่น และสถาบันการศึกษา เพื่อพัฒนาโมเดลธุรกิจที่ไม่เพียงสร้างรายได้ แต่ยังคำนึงถึงการแก้ปัญหาสังคมและสิ่งแวดล้อม สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ สวส.ย้ำว่า SE ถือเป็นกลไกใหม่ของเศรษฐกิจไทย ที่จะช่วยเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการ ขณะเดียวกันก็สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน และลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ในการประชุมครั้งนี้ นายอัครพล ลีลาจินดาใหม่ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคม ได้กล่าวถึงนโยบายสำคัญที่จะสานต่อและผลักดัน SE ไทยให้เติบโต
หลังจากที่ได้ฟังสมัชชาปีนี้นะครับ อันแรกเลยก็คือการขยายฐานผู้ประกอบการ SE คำว่าขยายฐานเนี่ยก็คือขยายไปทั้งกลุ่มผู้ประกอบการเดิมนะครับ แล้วก็ขยายไปยังฐานใหม่ๆ ของวิสาหกิจเพื่อสังคมใหม่ๆนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่อาจจะยังเข้ามาจดทะเบียนน้อย หรืออาจจะยังไม่มีความเข้าใจนะครับ เช่นกลุ่มทางด้านกรีนหรือสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้นครับสำหรับเรื่องที่2นะครับก็คือการส่งเสริม สิทธิประโยชน์นะครับของวิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับ ทั้งในส่วนของการส่งเสริมให้เกิดการใช้สิทธิประโยชน์ของ SE นะครับสำหรับผู้ประกอบการนะครับ แล้วก็ในส่วนของการปรับปรุงสิทธิประโยชน์ต่างๆ ผ่านคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับสำหรับประเด็นที่3นะครับก็คือการส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคม แล้วก็การประชาสัมพันธ์SE ให้เป็นที่รู้จักนะครับแล้วก็จะมีการส่งเสริมในรูปแบบใหม่ๆ ก็คือส่งเสริมเชิงรุกเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับก็จะมีการปรับปรุงระบบ Data นะครับหรือว่าฐานข้อมูลวิสาหกิจเพื่อสังคม ซึ่งปัจจุบันเราก็มีระบบที่มีการจัดเก็บอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีการขยายการจัดเก็บข้อมูล เพื่อจะประโยชน์ในการวิเคราะห์ข้อมูลนำไปใช้ประโยชน์มากยิ่งขึ้น ซึ่งจะเป็นประโยชน์โดยตรงต่อการกำหนดนโยบาย รวมถึงผู้ประกอบการที่สนใจที่จะนำ Data ของการบริโภคแล้วก็ผู้ประกอบการอื่นไปใช้เป็นประโยชน์ครับ
สวส.มั่นใจว่านโยบายที่มอบหมายจะเป็นแรงผลักดันให้วิสาหกิจเพื่อสังคมไทยสร้างสมดุลระหว่างธุรกิจและสังคม เดินหน้าแก้ปัญหาชุมชนและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน และต่อยอดเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างมั่นคงในอนาคต